ในวันศุกร์และวันเสาร์นี้ค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะลงพื้นที่ที่จังหวัดพัทลุงเพื่อไปตรวจสอบการขุดคลองหลายจุดของกรมชลประทานหลังจากได้รับการร้องเรียนนะคะว่าเริ่มส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงวิถีชีวิตของชุมชนโดยเฉพาะโครงการขุดคลองส้านแดงที่ใช้งบประมาณกว่า700ล้านบาท เด็กและเยาวชนในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงวิ่งเล่นแล้วกระโดดน้ำในลำคลองส้านแดงเป็นการคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต่างกับนักท่องเที่ยวจำนวนมากรวมถึงที่มากันเป็นครอบครัวจากหลายจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่นิยมเดินทางมาอาบน้ำเล่นน้ำแล้วก็พักผ่อนที่นี่ในช่วงหน้าแล้ง เยาวชนในอำเภอตะโหมดบอกว่าพวกเขามาเล่นน้ำที่นี่เกือบทุกวันมีความผูกพันกับสายน้ำคลองส้านแดงมากค่ะอยากร้องขอไปยังกรมชลประทานให้ยกเลิกการขุดโครงการคลองส้านแดงเพราะกังวลว่าระบบนิเวศและสภาพพื้นที่จะเปลี่ยนไป
ไม่อยากให้ขุดไปเลยค่ะ เพราะว่าเราผูกพันกับที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ อยู่ตั้งแต่ตอนอายุ 7-8 ขวบค่ะ
ป้ายคัดค้านโครงการขุดคลองส้านแดงถูกนำมาติดตั้งในหลายจุดในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับกับโครงการขุดคลองส้านแดงของกรมชลประทานที่ใช้งบประมาณในการขุดสูงถึงกว่า700ล้านบาทประชาชนในพื้นที่อำเภอตะโหมดบอกว่าคลองส้านแดงมีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มีทั้งป่าริมคลองที่สมบูรณ์เป็นแหล่งทำรังวางไข่ของสัตว์น้ำนานาชนิดซึ่งเป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่มาอย่างยาวนาน
แล้วพอเก็บ พืชผักชายคลองพอลงในคลองเราก็มีกุ้งหอยปูปลานะครับนี่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านความเป็นอยู่ของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับตัวอย่างที่คลองที่เขา ขุดลอกแล้วนะครับมันไม่มีอะไรเหลือไว้ให้เราเลยนะครับ พอขุดแล้ว ขนาดวัวลงไปกินน้ำก็ยังลงไม่ได้นะครับ แล้วเด็กๆเนี่ยจะลงไปอาบน้ำก็อาบไม่ได้ เพราะน้ำมันตื้นเขินนะครับ
คุณผู้ชมคะระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 เมษายนนี้ค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อไปตรวจสอบกรณีข้อร้องเรียนกรมชลประทานขุดคลองหลายจุดในจังหวัดพัทลุงจนส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและวิถีชุมชนอย่างเช่นการขุดคลองลายพันธุ์ในอำเภอกงหราทำให้ระบบนิเวศคลองลายพันธุ์ที่เคยร่มรื่นมีต้นไม้ริมคลองเป็นจำนวนมากแปลเปลี่ยนสภาพเป็นลำคลองที่แห้งแล้ง รวมถึงกรณีที่กรมชลประทานเตรียมใช้งบประมาณกว่า700ล้านบาทเพื่อขุดคลองส้านแดงทั้งที่ประชาชนรวมตัวคัดค้านมาต่อเนื่อง รวมถึงเมื่อ 10 ปีก่อนหน้านี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็เคยมีข้อเสนอมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งค่ะว่าไม่ควรขุดคลองส้านแดงเนื่องจากส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและวิถีชุมชนแต่ว่ากรมชลประทานกลับปัดฝุ่นเดินหน้าโครงการขุดคลองส้านแดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ